ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
มาดิ scatter มากูขอให้ได้แล้วกันมาช็อตนี้โอ้โหมา scatter มาแล้วว่ะ scatter มาแล้วขอสักตัวได้ปะยาวๆแบบไม่เคยเจอ scatter มากกว่า5ตัวเลยกูเนี่ยแม่งเกมนี้อาเป้ไม่เอาว่ะ น่าจะได้แค่4ตัวแล้วคุณผู้ชม4ตัวก็ได้มาแต่จัดเจได้อยู่น่าจะมาแค่4ตัวก็ได้อยู่ขอให้เข้าแล้วกันจะมากี่ตัวไม่รู้แต่ขอให้เข้าแล้วกันนะขอแค่นี้พอมาคุณผู้ชมครับกดตัวหมุนหน่อยดิมาลองกันบ้างว่าตัวหมุนเยอะคูณเยอะมันจะเข้าหรือเปล่ามากดไปวันอาทิตย์ไม่ต้องคิดอะไรครับแตกก็แตกไม่แตกก็คือไม่แตกดำก็ดำไม่ดำก็แดงแค่นั้นแหละกูบอกรู้แค่นี้เอาสวย12รอบไปก่อน ได้เล่นมาได้เล่นมาได้เล่นมา โอ้โหไอ้เหี้ยดำโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนาะเกินไปแล้วคุณผู้ชมครับแบบนี้เอาดิเคมา40 บาทโอ้โหเหี้ยเอ้ยดำซะกูสะดุ้งเลย ไม่หมุนก็ดีอยู่แล้วตอนแรกคุณผู้ชมมาเอาดิไปต่อ40 บาทได้อยู่เอาดิเอมาต่อช่วยไป120 บาท ไม่รู้ว่าวันหยุดแบบนี้คุณผู้ชมไปไหนกันบ้างคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้บอกเลยว่าอากาศหนาวมากภาคเหนือนะโอ้โหภาคใต้ฝนตกมากมีคนรายงานมาเยอะมากยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยละกันโอ้โหโควิดบ้างอากาศบ้างตอนนี้โอ้โหแปรปรวนหมดเศรษฐกิจก็แพงของก็แพงโอ้โหจะอยู่ได้ถึงกี่ชีวิตคุณผู้ชมคิดดูละกันโอ้โหชีวิตนี้แม่งต้องมาเจออะไรแบบนี้มันเหนื่อยนะคุณผู้ชมนะกว่าจะผ่านแต่ละวันนี่บอกเลยว่าโอ้โหไม่อยากดราม่าคุณผู้ชมครับแต่อยากให้ทุกคนสู้ๆต่อไปเราเลือกที่เกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะทำได้คุณผู้ชมนะ มาเป็นกำลังใจทุกคนเด้อรักมากแม่เอาดีมาต่อหน่อยเพื่อนมาเอาไม่มาต่อด้วยจอนี้เกินโอ้ไม่เข้าต่อไม่อะไรทั้งนั้นเลยเอาดีเจมาสวยไป180 บาทได้เล่นไปเอาดิ scatter ก็ไม่ลงไอ้เหี้ยเหลือ 1,300 แล้วว่าคิดดูดิโอ้โหมาต่อมาเอาไปอีก90 บาท ว่าจะหมดแล้วมึงเหลือ 1,300 แล้ววะคุณผู้ชม เหลือ 1,300 แล้วอะ น่าจะเศร้าแล้ว EP นี้คุณผู้ชมครับน่าจะไปต่อไม่ได้เหี้ยเหลือ 1,200 แล้วว่าไอ้เหี้ยกำไรไม่มีว่ะ กำไรไม่มา กำไรไม่มาคุณผู้ชมโอ้โหบ้าบอไปเลย เอาดิไว้ตรงมาว่า4,000เอาดิดอกนี้ไงมาแล้วโอ้โหกินน้ำเพลินเอาไปอีกหนึ่งดอกแล้ววายมาต่อยแล้วชาบมาด้วยขอมังกรได้มาแต่แรก ไว้อีก 1,000 มาดิแตกนอกก็ได้เอาแล้วไงบิ๊กวีนไปจ้าก้อนนี้มาคุณผู้ชมโอ้โห สุดไม่ไหวว่ะสุดเกินนะคุณผู้ชมครับสุดตีนนะฮะมาปรับไปต่อละกันที่200 บาทคุณผู้ชมครับมาเอาไปต่อละกันมาปรับไปสุดเลยนี่ไม่บอกแล้วว่าไม่ได้ใช้สูตรนี้นานนะคุณผู้ชมนะสูตรที่แบบว่าเดินเบ็ดตามเฮียหมาพารวยนะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบก็จัดได้นะคุณผู้ชมนะ มาดิ เอาดิเคมา160 บาท มาสวย ไม่เข้าต่อซะด้วยดอกนี้ ไม่มาวะเอาดิเคมาต่อมา120 บาทไป กระแทกหน้าไปเจมาสวยไป50 บาทมาเอาดิมาต่อมาอีก10 บาทผู้ชมครับได้อยู่มาฉาบมาเสกงามเพื่อน เสกโอ้โหเสกงามชุดโอ้โหเสกอะไรครับนั่นเอาหน่อยมายังไม่มาต่อช็อตนี้ไป เอ้ยเกินว่ะโอ้โหไม่เข้าเลยโอ้โหแล้วแปะนอนมาช็อตนี้สวยดิครับ วายมาเรียงไปจ้าเบอร์ตองไปดีช็อตนี้มาเอาไป1 ดอก700 บาทถือว่าได้อยู่นะคุณผู้ชมนะช่วยชีวิตมาได้ครึ่งทางเอาไปอีกมา120 บาทเอาดิเพื่อนเคมาสวยไปเพื่อน320ฉาบมาเรียงลายไปต่อ1,800 บาทโอ้โห1,500พี่ว่าไงเอาไปต่อ20 บาทเอาดิมาเอาดิเจมาต่อสวยจัดไปเพื่อนดอกนี้มากระแทกหน้าไปกระแทกหน้าไป3,000 2,300 บาทมาได้อยู่กูบอกแล้วไงของจริงไม่พูดเยอะเจ็บคอ240 บาทกระแทกหน้าไปต่อแบบ professional มาอีก80 บาทเอาดิวายมาต่อก็สวยงามพระแปะ100 บาทเอาเรื่องกับเบื้องแตกอีก40 บาท สุดจะเกินเอาดิเหลือจะเชื่อไป 1,200 บาทว่าไงล่ะ ของจริงไม่พูดเยอะคุณผู้ชมครับบ้าบอคอระคังข้างฝาไปต่อ400 บาทดีกว่าแล้วไปต่อคุณผู้ชมครับจะหมดก็คือหมดนะคุณผู้ชมฮะดวงจะไม่มีก็ไม่มีฮะปรับไปเท่าไหร่ก็แตกไม่แตกไม่รู้อยู่ที่ดวงคุณผู้ชมครับอยู่ที่เวลาด้วยแต่เวลานี้ก็รอไปเล่นดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับผมนะคุณผู้ชมนะจัดไปให้ได้หรือว่าช่วงเวลา สองทุ่ม 30 นาทีก็ได้นะเวลาดีๆแบบนี้ไม่อยากบอกใครแต่อยากจะบอกคนที่ดูเฮียหมาเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ เอาหน่อยโอ้โหยังไม่เข้าเลยว่ะที่เหลือโอ้โหเกลือยับ เอาหน่อย แย่แล้วว่ะทางเริ่มแย่โอ้โหเริ่มเปลี่ยวเริ่มไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้เอาไปฉาบมา800 บาทได้อยู่เอาดีเพื่อนโอ้โหอยากได้มากกว่านี้ต้องทำไงครับนั่นเอาหน่อยมาที่เหลือคุณผู้ชม นะอังเปามา300 บาทได้อยู่ฉาบไม่มาต่อด้วยยังไม่ไหลเลยว่ะวันนี้เป็นวันอะไรวันนี้เอาดีเอมาเขาอยากจะแตกดอกเดี๋ยวแล้วจบได้เลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหอยากมี moment แบบแตกโบ๊ะบ้าเป็นแสนบ้างวะเช้าๆแบบเนี้ย เอาดีเดี๋ยวเล่นเสร็จมึงแม่งไปเที่ยวกะหรี่สักวัน 4-5 วันเอาดีเจมาสวยเพื่อน เอาดิ มาต่อไป900 บาทแล้วสิเป็นวายด้วยช็อตนี้สวยจัดมาเอาดิข้อตัวงามๆไปต่อ 5,500 บาทได้อยู่เอาดิเอาดีได้อยู่ถือว่าโอเคนะไม่แย่มากเท่าไหร่คุณผู้ชมครับเอาดิก็ไปต่อได้อะเอาดิมา ไม่มาซะด้วยป่ะเอาดิเจมาต่อสวยไป200 บาทเอาดิเพื่อน ได้เล่นว่ะแบบนี้ได้เล่นว่ะเอาดีมา400 บาทไปคอมโบนี้เอาดีมาสวยมา 3,200 บาทได้เล่นไปเพื่อนมา 3,200 บาทคอมโบนี้ไปเอว่าไงสวยเพื่อน 1,880 บาทเอาดีของจริง scatter มาว่ะสี่ตัวเอ้ยเอาดีเอาดิ scatter 4ตัวซะด้วยคุณผู้ชมครับสะดุ้งหน้าครับกดสตาร์ทเลยครับใส่เกียร์ไปเพื่อนไม่ต้องกดแล้วกูเสียดายว่ะเฮียกดมาแล้วดำกูไม่อยากกดเหมือนกันเอาดิเข้ามาก็กดไปเลยคุณผู้ชมครับไม่ต้องเสี่ยงอะไรอยู่ที่ดวงก็จะแตกไม่แตกมาก็1,100 1,200อยู่เอาดิก็1,200อยู่นะก็ไม่แย่นะเอาดิเจไม่มาด้วยแถว2ไอ้เหี้ยเกลือจัดดอกนี้มา สองรอบสามรอบไอ้เหี้ยไม่แตกโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูเจออะไรอยู่วะเนี่ยเอาดิเคมา 5,900 ไปกระแทกหน้าไปเอาดิฉาบมา4,800เอาแล้วไงเอาแล้วไงไอ้เหี้ยของมันจะแตกมันก็แตกกูบอกแล้วไงไม่ต้องกดก็ได้ได้หมด10,000อะมาดิกำไรมาแล้ววะเอาแล้วไงโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกไอ้เหี้ยเกินเอาไปเข้าต่อสุดท้ายนี่ว่าไงสุดท้ายนี่ว่าไงสวยเพื่อนเจมา640 บาทมาขออีกสักหน่อยมา จะขออีกสักหน่อยก็ไม่ได้จะ30,000แล้วกูจะทอดแบบไม่มีเศษอ่ะได้ปะอยากได้ moment แบบนั้นมั่งคุณผู้ชมครับไปต่อมาไม่หยุดมาแค่นี้ไม่ได้ อาเคมาสวย320 บาทเอาเปามาสวยเพื่อนไหลไปมาอย่าเป็นเศษประทัดมาแถวสอง ไม่เข้าต่อเหี้ยจังหวะจะไหลได้ก็ไม่เอาเอาดิเจมา560 บาทเอาแล้วไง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 มาดิเพื่อนเอาดิเอาดิโอ้โหไม่สุดจริงๆไอ้เหี้ยเอ้ยกูขออยากจะสุดดอกเดี๋ยวก็จบได้เลยอะมาเพื่อนไม่เข้าต่อด้วยว่าดอกนี้ว่ะ เอาดิเคมา640 บาทไปมาเพื่อนกระแทกหน้าไปต่อเอาดิของจริงวายมาว่าไงวายมาว่าไงสู้ไอ้เพื่อนเอาดิมา1,200 บาทมาดิวายมาขอชาเพื่อนขอชากูขอชาบมาชาบมาสวยเพื่อนเอาไป2,400ไอ้เหี้ยมาอีกสักดอกหนึ่งเอาดิเอมาเอมา เอาวะเอาเรื่องอีกสักดอกมาอีก1,000 เดียวไม่เข้าต่อเอาดิมายังไงโอ้โหไม่ได้เอาดิมา120 บาทขออีกดอก ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเหนื่อยใจวะแม่งขาดเกินเอาดิโจไปดิเพื่อนมาสวยโบะมาแล้วไง30,000ว่ะไม่มีเศษไม่ต้องปัด ไอ้เหี้ย48,000โอ้โหเอาวะดอกเดียวแตกมา20,000แตกนอกโอ้โหจบดิครับรอเหี้ยอะไรกูจะขอแค่30,000แล้วมา48,000กูไม่อยากเล่นต่ออะไรสัตว์เอ้ยปาเสกก็จะขึ้น โอ้โหยังไงก็จบแค่นี้กันยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับเยมาพารวยกันไว้เจอกันพรุ่งนี้แบบฉบับเต็มช่วงเวลา8:30 น.นะช่องเยมาพารวยไปก่อนแล้วกันตอนนี้สวัสดีจ้า